ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสี่ค่ำ เดือนห้า ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณตั้งใจทำงาน กระตือรือร้น และเห็นความสำคัญในงานที่ทำอยู่ วันนี้การงานที่หวังไว้จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงาน เลื่อนตำแหน่งไปยังจุดที่สูงขึ้น แต่คุณก็ยังอดห่วงงานเดิมๆไม่ได้ การเงิน คุณนำเงินที่มีอยู่ไปต่อยอดออกดอกออกผลได้อย่างมืออาชีพ รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากการลงทุน โดยเฉพาะในตลาดหุ้น ตลาดเงิน คนที่ค้าขายวันนี้ซื้อง่ายขายคล่อง ความรักและครอบครัว ในเรื่องรักสำหรับคุณวันนี้เหมือนความทุกข์เจ็บช้ำที่หาทางออกไม่เจอ ปัญหาที่ยังมาไม่ถึง แต่คุณกลับวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุ ทำให้ไม่มีความสุข ดูอมทุกข์จนเกินจริง ให้ผ่อนคลายลงบ้าง ปัญหาอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่คุณกลัวก็ได้ ส่วนคนโสด น้อยเนื้อต่ำใจในชีวิต เหมือนโลกนี้ไม่มีใครรัก อย่าคิดในทางร้ายขนาดนั้นเลยนะคะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณทำงานให้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย แต่มักจะไม่ค่อยสนใจ หรือกระตือรือร้นในงานนัก เพิ่มความกระตือรือร้นในงานขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ งานที่ต้องเดินทางจะก้าวหน้าและโดดเด่น ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ คุณมีวาทศิลป์และเสน่ห์ที่น่าสนใจในวันนี้ การเงิน ใครที่มีลูกหนี้จะได้รับการใช้หนี้คืนจากลูกหนี้ ผู้ที่ขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินจะได้รับข่าวดี ได้รับอนุมัติสินเชื่อ คุณใจบุญ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินส่วนหนึ่งไปกับการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ การเงินมั่นคงมากขึ้น ความรักและครอบครัว วันนี้ไม่ใช่วันของคนโสด การพบรักกับคนที่ถูกใจยังไม่ใช่เวลานี้ ทั้งคุณเองก็สนใจแต่การหาความมั่นคงทางด้านอื่นๆ จนลืมคิดถึงเรื่องรักใคร คนรัก ครอบครัว รักกันดี แต่ก็ไม่โรแมนติกแบบที่เคย ต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ของตน สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น และเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณทำงานอย่างมืออาชีพ แต่กลับไม่ชอบเอาหน้า จึงมักอยู่เบื้องหลัง และมองความสำเร็จอย่างภาคภูมิใจ วันนี้เป็นอีกวันที่คุณจะเป็นผู้ปิดทองหลังพระ การเงิน เงินของคุณจะเข้ามาจากงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การตกลงซื้อขายของชิ้นใหญ่จะประสบความสำเร็จ และทำเงินให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ และยังมีคนคอยช่วยเหลือทางด้านการเงินให้คุณอุ่นใจอีกด้วย ความรักและครอบครัว คู่ที่คบหากันมานานจะได้เลิกพูดคุยกันเรื่องอนาคต คนที่แต่งงานแล้วจะได้รับข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ คนโสดจะได้รับความรักที่อบอุ่นจากครอบครัว หรือได้พบคนรักที่มีบุคลิกอบอุ่น สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ และประสบความสำเร็จ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ต้องระวังอุบัติเหตุในการทำงานให้มาก ยิ่งผู้ที่ทำงานที่มีความเสี่ยง จำเป็นต้องระวัง อย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ บางคนจะได้รับข่าวร้ายเรื่องงาน อาจจะตกงาน หรือถูกลดเงินเดือน งดโบนัส ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ส่วนงานรับจ้าง ค้าขาย วันนี้ก็จะไม่ทำกำไร หรือรายได้ให้กับคุณได้มากนัก การเงิน การเงินลื่นไหล มีเกณฑ์หมดเปลืองไปกับงานสังสรรค์ การท่องเที่ยว แต่ก็คุ้มค่า มีความสุขกันดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดงานรื่นเริง งานประชาสัมพันธ์ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ การเงินไม่ขาดมือค่ะ ความรักและครอบครัว รักของคุณจะหวานชื่น คนรักของคุณหรือคนในครอบครัวจะสร้างชื่อเสียง หรือประสบความสำเร็จทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเข้าร่วมงานจิตอาสา หรือการร่วมงานบุญงานกุศล ซึ่งจะเป็นความรักที่ดีในอนาคต สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานจะเป็นไปด้วยดี หากคุณไม่ทำงานตามแต่อารมณ์มากนัก วันนี้จะมีอารมณ์ศิลปิน คิดอยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็อู้ ถ้าเพิ่มความขยันมุ่งมั่นขึ้นอีกสักหน่อย ก็จะไปได้สวย งานที่เกี่ยวกับศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการ จะโดดเด่น และมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นค่ะ การเงิน คุณชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ใช้เงินเสี่ยงๆ หรือลงทุนอะไรแบบที่มีความเสี่ยงสูง วันนี้อาจต้องลุ้นกันอย่างหนักว่าจะได้หรือเสีย ยังไงก็เพลาๆความมือเติบ และระมัดระวังความใจร้อนในการใช้เงินไว้บ้างนะคะ หากจะได้เงินก็มักจะต้องเหนื่อยยากก่อนจึงจะได้มา ความรักและครอบครัว คุณจะมีแผนที่จะได้เดินทางไกลกับคนรักและครอบครัว ซึ่งอาจได้ไปไกลถึงต่างประเทศ จะได้รับความสุขสมหวังเป็นอย่างดี คนโสด การเดินทางไกลจะนำพาคนที่ใช่มาให้พบกับคุณ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณทำงานหนัก ตั้งใจและจริงจังกับงานตรงหน้า จนไม่มีเวลาสนใจสิ่งอื่น แต่ก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ธุรกิจของคุณจะมั่นคงขึ้น มี connection ที่กว้างขวาง ส่วนคนที่ทำงานประจำ คุณจะได้รับการยอมรับจากทุกคนในที่ทำงาน ในความขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ การเงิน การเงินผันผวนถึงขั้นขาดมือ วันนี้งดการเล่นพนัน หรือเสี่ยงโชคทุกชนิด เพราะจะมีแต่เสียไม่มีได้ และให้ระมัดระวังการขัดแย้งในเรื่องเงินทองกับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอันจะกินกว่าคุณ และคุณก็มักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ อย่าพยายามเอาชนะ วันนี้ไม่ใช่วันของคุณในเรื่องเงินทอง ความรักและครอบครัว ความรักกำลังสุกงอม มีเกณฑ์ที่คนที่คบหากันจะได้พูดคุยกันเรื่องอนาคต การมั่นหมาย หรือวางแผนแต่งงานและมีบุตร ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจที่เป็นคนใกล้ชิดกับคนในครอบครัว บางคนจะเพิ่งรู้ว่าคนที่ตนเองแอบชอบก็มีใจให้กับคุณเหมือนกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ความรักราบรื่น เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และคุณก็จะทำได้ดี ใครๆจะเข้ามาพึ่งพาอาศัยคุณในเรื่องการงาน เพราะคุณมีความสามารถในการแก้ปัญหา แถมยังสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ที่ไม่ค่อยจะคงเส้นคงวาของคุณ จะทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ได้ค่ะ การเงิน การเงินเริ่มเข้าที่เข้าทาง ทำรายได้จากแหล่งใหม่ๆได้เพิ่มขึ้น งานประจำที่ทำก็มีรายได้ต่อเนื่อง คนที่ไม่เลือกงานจะสามารถทำงานหาเงินได้หลายทาง งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับของสวยงาม จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้ลูกหลานที่เคยห่างกันจากการไปเรียนต่อ หรือทำงานในที่ไกลๆ จะได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ครอบครัวอบอุ่น คนโสดได้เดินทางไปยังสถานที่เดิมๆ ระลึกถึงความหลังครั้งเก่า บางคนได้ลมพัดหวน พบรักอีกครั้งกับคนรักเก่า สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้จะพลาดในงานที่หวังไว้อย่างน่าเจ็บใจ หากมีคู่แข่งก็ดูเหมือนคุณจะยังเป็นรอง หรืออาจเสียท่าให้กับคู่แข่งได้ ไม่ว่าจะทำอะไร วันนี้ให้ระวังความคิดมากเกินเหตุที่ทำให้คุณเครียด และรบกวนการตัดสินใจในงาน ทำให้ความผิดพลาดมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นสูงกว่าปกติ หากมีหุ้นส่วนในงานใดก็ขอให้ระวัง อย่าเพิ่งไว้ใจเขามากนัก การเงิน มีเกณฑ์เสียเงินทองจำนวนมากจากความเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ ขอให้ระมัดระวังให้ดี วันนี้งดการลงทุนหรือให้ใครยืมเงิน มีเกณฑ์ถูกโกงได้ ใครที่มีหนี้สินอยู่จะพบปัญหาสภาพคล่องที่ทำให้คุณเครียดเป็นอย่างมาก เงินที่คาดหวังว่าจะได้ก็จะยังไม่ได้ค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจะมีเสน่ห์ต่อผู้คนอย่างมาก อาจจะได้พบรักกับผู้ที่เป็นไม้ที่มีบุคลิกกระตือรือร้นและร่ำรวย ดวงความรักอยู่ในขาขึ้น คนมีครอบครัวอาจได้มีกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ